สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับช่องเพลินรีวิวของนะคะ คนเล่นนะคะขอโทษค่ะ โอเค ตอนนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะคะ นี่อย่าลืมนะคะ ถ้าใครดูของนี่เราขายของด้วยนะคะเราขายของใน Facebook นะคะ นี่ขายของนะคะ ขายเสื้อผ้ามีคนมีคน F ไปตั้งสี่ตัวเลยนะคะ
อื
ถึงร้อยหนึ่งเลยค่ะ
ม ได้ตั้งหนึ่งร้อยแน่
ใช่เพราะว่าสามตัวขายตัวหนึ่งฟรีแต่ว่ามันก็ได้หนึ่งร้อยเลยค่ะ อย่าลืมไปดูนะคะเดี๋ยวซื้อให้ด้วย นี่เราจะมาอัดคลิปนะคะ ก็คือนี่ตัวเตียงเราก่อนเฮ้ไม่ใช่มาเราจะรีวิวเฮ้ยขอเล่นกันนะคะไปดูกันเลยมีสามชิ้นก็คือ แต่ว่าน้อยเป็นที่เวียสีฟ้าอยู่ในห้องน้ำแล้วค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูเป็นนะ แต่ว่าเราต้องรีวิวของที่อยู่บนหัวเตียงกันก่อน ตามมาเลยไอ้เจ้าไอ้เจ้าเริ่มจากชิ้นแรกนะคะได้เอาชิ้นแรกก็ดีเฮ้ย
<laughs> เต็มหน้าเลย
โอเคนี่ค่ะจะเป็นแม่เหล็กดูดนะคะ แม่เหล็กก็ใช้กับทุกอย่างได้ค่ะ ถึงแม้จะเป็นของเล่น นี่มีสีชมพูกับสีม่วงสีดำมาลงกันแล้ว ในกล้องสีสวยเนาะ เนี่ยสีสวยมาเลย
อืม
เดี๋ยวไปซื้อกันที่นะคะ ที่จะ
ซื้อจากไหนซื้อจากไหน
ลาซาด้าค่ะ นี่สวยมากเลยค่ะ
สองสีใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าเรามารวมกันหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะสีเนี้ยก็จะสวยนะคะ อยู่ในกล่องมันจะสวยโอเคจะไปของเล่นชิ้นต่อไปมันแตกแล้วค่ะ sorry เดี๋ยวว่าอย่าลืมไปซื้อกันที่ลาซาด้าอีกรอบนึงนะคะ
<laughs> ซื้อขนาดแตกนี่เขาซื้ออีกเหรอ
ซื้อลาซาด้าค่ะ นี่ค่ะเป็นพัก
ของดีหรือของไม่ดีเนี่ย
เป็นพลาสติกอะค่ะ
ใช้ ได้มาวันแรกแตกแล้ว
พอดีว่าคนส่งของเขาทำตกค่ะ
ฮะจริงเหรอจริงหรือเล่น
จริง
เฮ้ยตกตรงไหนตกตอนไหน
นาบานนาบาน
จริงอ่ะเอ้าทำไมไม่บอกพ่ออ่ะ
ขอดูโอเคค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะเดี๋ยวนี่ค่ะมันมี โอ้ย ค่ะจะให้ดูข้างนอกบ้านค่ะ ปิดอ๋อด้านนี้ค่ะ
นี่
มิติ
อันนี้ล็อกไง
ล็อก นี่ค่ะ นี่คือน้องนกที่ไว้ล็อกเปิดนะคะ สวยไหมคะนี่สวยอืมเนี่ยค่ะ ลงรอยแตกแต่ว่าคนได้สองคนทำตกอะค่ะ
อ้าวนี่ก็ให้เขาเปลี่ยนใหม่ให้สิ
ไม่อยากเปลี่ยน นี่ดี
เปลี่ยนได้
ดีแล้วดีแล้วไม่ต้อง
เอา
ดีแล้ว เดี๋ยวใครไปคุยกันทีหลังเนาะ นี่ค่ะมีติ๊กเกอร์ต้องซื้อติ๊กเกอร์มาติดอีกนะแฮ่เขามีติ๊กเกอร์แถมให้นะคะ มีน้องรูด้วย เอ๊ะอันนี้คือน้องนกนะคะ ให้อย่างนี้ ดึงหัวมุมนะคะ ให้อย่างนี้มันล็อกใช่ไหมคะ อันนี้คือเปิด ล็อก เปิดนะคะเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละโอเคเดี๋ยวจะเปิดดูกันนะคะ เปิดนี่เฮ้มันล็อก
ล็อก
นี่ค่ะเปิดไปแล้ว
อืม
อุ้ยเห็นไหมคะทุกคน นี่น้องน่ารักมากเลย นี่โอ๊ย
โอ้หนีบมือ
โอ๊ยดูดู
หนีบนิ้ว
กูกูกูอ่านี่ค่ะเห็นไหมคะโอ๊ ย เดี๋ยวมาหยุดให้ทีละตัวกันดีกว่าค่ะ ตัวแรกคือคิตตี้ตีตีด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 ีแฮ่ เขาเรียกดีแล้วนี่ค่ะเป็นน้องคิตตี้เนาะนี่สวยไหมคะ ดี นี่ค่ะข้างหลัง เป็นน้องคิตตี้นะคะไว้เล่นกับน้องกระต่ายเป็นรูปปั้นเนาะ นี่ค่ะต่อไปตัวต่อนี้ค่ะมีสองตัวเนาะน่า น้องน่ารักไหมน้องกระต่ายน้อยปากเป็นนกเลยอ่ะทุกคนทุกคนน้องไม่มีปาก น้องปากหาย
เอ๊ะนี่เหรอ
<laughs> น้องไม่มีปากอะทุกคน
เออออกแบบมาแบบไม่มีปากไง
แต่มีเสียงนะ
อ๋อ
เสียงพังอะทุกคน
ฮะ
เสียงมันพัง
จริงอ่ะ เอ๊ะไม่พัง
อ๋อ พังแค่ต้องบีบใช่ไหม
เออ
อ่ะโอเคถ้าได้ยินเสียงแล้วก็น่ารักนะคะ นี่น่ารักมากเลยแค่มันไม่มีปากอืม ลองท้องนะคะกด โอ้ยมันน้องหล่นน้องหล่นโอเค อ่าเดี๋ยวออกก่อนนะคะ นี่ค่ะเป็นเซตของเล่นนะคะโอ้ยมือหนู เอ้ยอย่าเยอะเออนี่ค่ะนี่บ้านของน้องที่อยู่กับน้องคิตตี้ อันนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะคะเฮ้ยที่ผิดนี่ที่อาบน้ำนี่ที่อื้ออื้อกับชีชี แล้วก็นี่คือที่กล่องเก็บของไม่รู้จะเก็บอะไรนะคะเนี่ยไม่น้องยังไม่มีของใส่เลยก็เขาให้ นี่ก็จะเป็นที่หวีนะคะใส่ตรงนี้ไม่ได้เนาะเพราะมันติดมันใหญ่ แล้วก็นี่แต่ว่าเห็นไหมคะทุกคนเห็นช่องนี้ไหมแล้วเราก็อืมเสียบใส่เข้าไปฟับใส่เข้าไปในช่องนะคะ โอ้ไม่ถึงค่ะทุกคนหลุดแคมหลุด อ่าเพราะว่าเราใช้อย่างนี้ใช่ไหมคะอ่านะคะเห็นไหมซูมกลางหน่อย นะคะเราใส่เข้าไปตรงรูนี้นะคะ ฟึบอ่าเห็นไหมคะ การนี้เป็นที่นอนของน้อง แต่คิตตี้นอนไม่ได้คิตตี้ตัวใหญ่ ที่นอนนะคะนี่ แล้วก็นี่ ที่กินข้าวนะคะแฮ่ถูกแล้วค่ะนี่คือที่กินข้าวนี่คือ เฮ้ยอันนี้คือน้ำนะคะเป็นติ๊กเกอร์หมดเลยเนาะ อ่าโอเคค่ะทุกคน อันนี้พี่ไม่ได้ทำเองนะอันนี้พี่ไปหาติ๊กเกอร์มาพี่ก็ติด
ไหน
ตาน้องนกอะ
จริงเหรอ
จริงๆหนูไม่อยากแค่หนูไม่อยากให้มันมีอะไรอ่ะอู
มันแตกตัวเนี้ย
มาทุกคนรู้แล้วค่ะ
โอ้ยมันทำตกแตกอย่างเงี้ยต้องชดใช้ให้เรานะ
ไม่เป็นไร อืมอืมค่ะทุกคนเป็นพลาสติกเรามามาแตกนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปของชิ้นต่อไปอยู่ใน ฟุตจูด ไปกันนะคะ ไปห้องน้ำไป ไปจุดจุดกัน
จบกัน อ๋อไม่ใช่มันเป็นที่ไว้แปรงสีฟันหาเรา
เฮ้ย น้องกระต่ายค่ะทุกคน น้องกระต่ายลูกเก็บ ทุกคนพี่จะลองว่ามาใส่ช่องนี้ได้เปล่า พี่ว่าไม่ใส่ไม่ได้นะ ใส่ไม่ได้จริงด้วยทุกคน มาปิดแล้วก็ใส่น้องอยู่ที่บ้านแล้วก็ปิดอ้าวเฮ้ยคิตตี้ต้องนอนนี้ดิ เดี๋ยวไปไปดูในจุดจุดกันค่ะจะไป ร้านเธอที่ จะไปจุดจุดกันค่ะวันทูทีที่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  จะไป จุด จุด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 อ้าวตามไปตามด้วย เอาเดี๋ยวค่ะเตรียมใหม่วะ ค่ะหรือไม่คงไม่มีค่ะ นี่ค่ะ ที่บีบยาสีฟันค่ะ ใช้ยังไงคะทุกคน แล้วใครรู้นะคอมเมนต์มาด้วยนะทุกคน มันใช้ยังไงอะทุกคน นี่ไงทุกคนเนี่ยมันต้องบีบก่อนปะ
เออมั้งไม่รู้ดิ
ลองไหมทุกคนเดี๋ยวลองกันไหม เอาไหมคะทุกคนโอเคค่ะลองกันเลยค่ะ
ไหน ลองไงอะ
ก็เราต้อง ไม่ก่อน แป๊บนึงนะ เอาใครเปิดไม่ได้ค่ะทุกคนติ๊กขึ้นมาค่ะแฮ่อย่าเลยค่ะ แล้วก็ไปหยิบยาสีฟันมาแล้วจะมีเก้าอี้นะเดี๋ยวพี่อย่าลองบีบเดี๋ยวค่ะยาสีฟันของเราจะหมดอยู่แล้วค่ะเนี่ย เปิดฝาก่อนเนาะ เฮ้ยวะ
อืม
เราก็สแกนสแกนเฉยๆแล้วเราก็ใส่ตรงนี้นะคะ อืม เอ้ยกลับด้านสีใส่ด้านเหนือได้นะคนเดี๋ยวพี่ชอบใส่ด้านเหนือ โอเคค่ะทุกคนมาให้พ่อลองเอามือไปเย่แล้วก็กดดูนะคะ
ไหนตรงไหน
ทางนี้แล้วก็กดเดือดันอะเหมือนดันอะ
ไม่รู้ไงรู้ไง
มีพ่อใครจะ นะคะลองเลย ได้ปะ กดกด
ไหนไหน
โอ้ได้ไม่เกลือ ใช่นะน่าจะใช่เลยทุกคนแดดร้อนกันมากเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่ไม่รู้จะอะไรมาแย่เนี่ยทุกคน
แปรงสีฟันดิ
เฮ้ยจะจะไปฟังกันเหรอครับ ไม่น่าใช่อ่ะ
ไม่ออกมาเลย
ทุกคนมาใช้กันยังไง โอ้พี่สั่งมาแต่พี่ใช้ไม่เป็น
<laughs> เก่ง
หาเจงก็
เอ้ยไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่จะตัดต่อนะพี่จะไปดูคลิปแป๊บนึงแล้วก็แล้วเดี๋ยวเราดูคลิปพร้อมๆพี่กันนะคะแล้ว ดูคลิปพร้อมๆพี่แล้วก็ รอแล้วก็พี่จะเล่นเดี๋ยวพี่จะเอาของคนอื่นมาเล่นใครเครียดกันนะคะตามมาเลย เห็นไหมคะ
จบแล้วจบแล้ว
รอตังค์ฝากทานแม่แล้วแม่ปวดหัว แจ้งมาแจ้งโทรมาหาแม่ว่าไอ้บอยเอาตังค์ให้กูหรือยังแม่บอก มันว่าไอ้บอยเอาตังค์โอน
เงียบก่อนเงียบก่อน
บอยโอนตังค์